สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บนะคะ
สุดสามโต
สบายด
สบาย สบายีดี พี่น้อง
ป่าลุง
นางสิไปอันยามโต้งค่ะเฮ็ดไว้มื้อเช้านี่ค่ะนางสิลงไปยามเบิ่งละค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่า น้ำมันอันนั่นแหละนางมันนาง
น้ำฮอดแล้ว
นางน้องก็ไปเกลือยน้ำลงนะคะอย่าน้ำอย่าผ่ามันลงค่ะไปเกลือยน้ำนี่อัน แจ่มันค่ะ เกลือยลงเกลือยลงแล้วก็มันก็ไหลลงแล้วก็ลงไปเบิ่งนะคะ วันนี้
ไปซองเบิ่ง
ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือไม่ได้ค่ะนางเบกสุดตาย ไปเลยจ้าไปด้วยกันนะจ้า เราเป็นรุ่นเบิ้งค่ะพี่น้องว่าสิได้หรือไม่ได้คะ คุณแม่กับลูกเบ้อ <laughs> ลูกน่ะง่ายกลัวละค่ะ เสี่ยวมึงบ่บอย <laughs>
แม่ผม
นึกว่าเสี่ยว
แม่ผมค่ะแม่ผม
มาจ้าพี่น้องมาลุ้นนำกันนะคะ ว่าสิมีป่าหรือบ่มีก็ได้ ไปเบิ่งนำกันค่ะ
น้ำคือเม็ดอิงติ้งแท้เด้
ฝนก็หยุดซ้ำประเทศโต้งและปราฝนบ่มา
มันสิมาไหมอยู่ในพี่น้องพวกโงนพ้นใหญ่นี่เหรอ เขาเอิ้นว่าโงน
แมลงบ่จักแล้วเนาะ
เขาเอิ้นเมฆดำๆนั่นน่ะซ่อพ้นเลยนะ
จะว่าแมลงเนาะ บ่เงียบจะได้ฝนมันบ่ค่อยมา โอ้ยบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
ตะเวนกำลังสิตกดิงามกระดอก
สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จัก ร้องรำด้วยใจรักฝากแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอกอยู่กับท้องไร่ท้องนาขอแฟนนั้นจงเมตตาช่วยเชียร์ให้เจี๊ยบโด่งดัง ถ้าเจี๊ยบดังได้จะไม่ลืมแฟนแฟนทุกท่าน ที่ช่วยกันด้านเป็นร่มโพร่มใจทุกคน ให้แรงเชียร์แม้ยามท้องฟ้ามืดมนเจ๊เจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่ยังเชียร์เจี๊ยบเสมอมายังจำได้สนะขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่านยังจำได้สนะขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่านโปรดสงสารสาวหน้าผู้หน่อยคอยเจ้าอย่างนี้ทุกมือนี้คอยแต่แรงใจถึงสิโดนปานใดก็ซอยเชียร์ในเด้อจ้า สาวบ้านป่าทุ่งนาคาดอน กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลใจ ให้แฟนแฟนช่วยเชียร์ทุกกำลังใจ อย่าปล่อยให้เจ๊เจี๊ยบผู้เดียวดาย สิบนิ้วประนมก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิตใจแฟนแฟนนี่หาย พี่น้องเอ้ยน้องบอยแล่นไปเบาค่ะ ผู้ใดอยากเห็นน้องบอยไปเบานะคะ ไอ้ทำอะไร
โอ้ยขาแล่นไปที่บ่ไกลๆ
สิแผนกล้องไปทันจ้ะ คุณน้องบิ๊กแล่นก่อนล่ะค่ะ บรรยากาศยามแมลงกุ้ย งามค่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนาค่ะ น้องบอยไปทำอะไรมา <laughs> ไปเหี่ยว โอ้ยไม่ถาน้อยลงมาก่อนเลยสวย ไม่ถาน้อยลงมาก่อนละจ้า น้องแม่ใหญ่จ้ะ น้องสาวลอยลาว นาติดกันค่ะพี่น้อง ของเราก็มีโต่งคือกัน น้ำค่ำมากะ หายามโต่งพะโต่งมันล่ะค่ะพอได้อูน้ำกินน้ำแรงจ้ะ ได้กับเมื่ออูค่ะบ่ได้กับ <laughs> อดค่ะ บ่อดนะคะมื้อนี้ฉันยังมีอันนั้นอยู่ เห็ดเพาะอยู่จ้ะ ไปหาเห็ดปวกได้เห็ดเพาะน้ำหน่อยหนึ่งพอได้อ๋อ ได้บ่ มีอยู่บ่ ปลาลูกคอกในสาย เออ มันมีน้ำอยู่บ่บิ๊กเอ้ย ไปเบิ่งกับพี่น้อง โอ้น่ะมีหอดปลาก้อน้อยบ่อยบ่ มีหอดปลาก้อน้อยปุ่นบ่
มันหลอนๆแกะแกะ
สิล่ะ
มันยังไง
ไหนสิเหลือ
ห้องลาวแล้ว
โอ้ยน้ำมันโตนเห็นทางบ่
อืมโตนข้างค่ะ
<laughs> ไปไปเบิ่งเขาคอยกะไปลุ้นกันค่ะ ได้หรือไม่ได้ มีบ่บิ๊ก มีบ่ ฮะมีปลาข้อน้ำนะพี่น้องน้องบิ๊กว่า
อย่าไปย่างหนาตรง ทำมันนี่ก้อย
ใส่เบิ้งเฮ้ยน่ะมันก็ลงหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไม่ใส่
ของตัวบ่โต โอ้ยมีอยู่เด้อได้พ่อมกอยู่เด้อค่ะ ตักลูกแม่ที่ซ่อนกันมาให้
ใส่นะ โอ้ยได้อยู่ได้พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มีอยู่นะจ้ามีอยู่จ้านานมีอยู่พี่น้องมีอยู่มีอยู่
ตกจอบ
มีอยู่เด้อ
มีได้มกอยู่ดอก
นานได้พ่อมกอยู่นะจ้าโอ้ยปลาลูกคอกคือกันได้สด
ป่า อืม
บ่แม่น
เล่นน่ะ
ปลาคอ
ถ้ามันบ่ตายก็ปล่อยกันนะ
เอ อ
อืม
อืมเอาคือไปปล่อยอันอยู่อันน้องเฮาอยู่เทิงกูเด้ อ่ะลงไปตักลงไปตักค่ะเอากระตามา
มาจะไปตัก มาจะจ้า นี่ลุงคือใส่น้ำกระตานะลูกงั้นข้างหลังอ่ะ
บ่ เขาบ่ให้ลง เขาบ่ให้ลงอันนั้นเบ้อ
เออยืดตักเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก เด้พี่น้องได้อยู่นะคะ
มีปลาคอน้อย
นั่นเด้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  เก็บเก็บเก็บอันนี้กัน
เก็บเนี่ยเอา
เก็บขี้เหนียวกันนะพี่น้อง
ถ้าคุณจะได้อยู่
ใช้เล็กกระตาน่ะ
นี่อะไรไหนข้างหลัง
น้อยก็ตัวนี้บ่
ไม่รู้นั่นเด้นั่นเด้
โอ้ยห้องไม่เท่าน้อยบ่ได้ห้องทำห้าวใช่ไหมได้ไหม
นี่กระตาส่วนปั๊บตัดเดี๋ยวเราส่วนกระ
โอ้ย
ของเจ้าอุ้ย
พูดเลย
ของเจ้าเฮ็ดจากมือหรือบ่
เออ
อืมนี่
เออบาทเดียว
แต่มันแดด
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยพอได้มกค่ะ
ปลาเธอเดียวเสียเลยเอ้า ไปไหนแล้วอะ
อืม ไปไหนแล้ววะ
ป่าวุ่นวุ่นอยู่
น้องบิ๊กบอกไปไหนแล้ววะ
กันตัว เพราะมันบ่ทันเลย
ตัวนี้อันชี้แห้งๆเว้ยชี้ให้มันโล่งแน่นะ
เอา ฮะ
เบิ่งไอ้เส้นอันน่ะดูเสียมจ้ะนะ คอยสิคอยเทยอีกหน่อยหนึ่ง
พอได้
นี่เคยให้มันอันนั่นแค่นั้นมันกับ
อืม
บ่อยากลง
มันยุ่ง
มันรู้
ถ้ามันบ่
พอได้เห็นยายกบไปมกค่ะ
นี่เอาทั้งหลัง
เบิ่งห้ามอย่าไปดูแม่เฮ็ด
จะไปอันนั่นไหม นางสินางสิกันซอยออกอีกนะพี่น้อง <laughs> น้ำบ่ทันได้ไหล อันนี้กา
น้ำลายอยู่ห้อง
ไอ้จอนนางก็ไปเป้งในอันแก่มันได้ <laughs> นาง
เก่งคือกัน
นางอยากให้มันลงนางก็ไปเป้งอันนั้นแก่มันอีกได้ มื้อเช้าก็ลงมาอีกมาเบิ่งอีกจ้า
ได้เยอะ
วันนี้พอได้หมกน้อยหนึ่งค่ะ
อยู่น้ำว่าของเออ มันโกมันบ่ทันจะแห้งเบิด
เบิ้งเบิ้งเบิ้งปลาคอ
ปลาข้อน้อยบะ ปลาปลาลูกคอกก็เอิ้นปลาลูกคอก แต่ปลาข้อน้อยอย่าไปเห็นมันเด้อเบี้ยคือไปปล่อยอยู่น้องเฮา
แช่น้ำอยู่
เออมันสิตายได้
เรา
โอ้ยหลายโตอยู่
นี่นี่นี่
ปะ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 ขึ้นขึ้นขึ้นมันสิอันนั้นมันสิตายปลาน้อยนี่
มันก็เค็งอันนั้นอีกเหรอ
ปลาลูกคอกนะ
เอาถือจ้ะ
ซื้อเอา
ได้พกกินเหรอจัง
แม่
เดี๋ยวนะ
เอาถือนะ
เดี๋ยวแม่เอามันไปทิ้งใส่อีกก่อน ทีมใส่ยังค่ะ
มันหกมันเลิกพอแห้ง
เอา ไปหาไม้มาโพะอีกเลยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ไว้แล้วเฮ้ย
ยันมาลง
ยันมาลงกระตุง
ยันมาลงกัดโต่งค่ะ
อะไรปิ้ง
ไปเหมือไปนี้เฮาก็เหมือ
ดิ บ่เสียแห้งอัน
เออ
จุ จุ
ก็บ่เสียแห้งมันก็ทำนี่มันจะมก
ว่าละ
อืม
ไปไป
คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าด้วยนะคะ
นกขึ้นโต สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบิ๊กกับน้องบอยหน่อยเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบิ๊กกับน้องบอลในเด้อ
คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้แหละ
จ้า คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สบายดี